สวัสดีวัยรุ่นที่ชอบออกกำลังกายทุกคนนะครับ ผม Teepafit วันนี้ผมก็จะมารีวิวท่าเล่นหลังนะครับผมแต่ว่าเป็นการที่แบบเล่นหลังแบบขี้เกียจนะครับผมคือผมจะนอนเล่นนะครับ คือเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลยนะครับผมท่านี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับท่า lat pull down นะครับผมที่ ดึงจากข้างบนลงมาครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะนอนเล่นนะครับผมเป็นยังไงมาดูเลยโอเคครับผมคือ ก็ใส่ที่ยึดประตูนะครับผมในตอนแรกแล้วก็เลือกยางยืดมาเลยครับ จะใส่กี่เส้นก็ได้ครับ หนักๆ5เส้นมาเลยก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ย2เส้นกำลังดีครับผมสำหรับตัวผมเองนะ โอเค มาเลยครับ อันนี้จะใส่ที่จับ เขาเรียกว่าใส่ที่จับมือก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมด้วยความที่มันใส่แล้วมันยาวผมก็เลยคิดว่า ผมอาจจะจับตรงนี้เลยนะครับผม อาจจะไม่ได้จับตรงที่จับ มือนะครับผม แล้วผมก็เล่นเลยนะครับผม แล้วผมก็ เล่น
3 hours later.
ก็คือเราจับยางให้มันพอดีนะครับผม แล้วก็ ดึงลงมานะครับผมให้มันพอมีแรงต้านสำหรับ ที่จะเกร็งหลังเราได้นะครับผม พอดึงลงมาเนี่ย ให้รู้สึกว่า หลังเราเกร็งนะครับผม ปุ๊บ ค้างไว้ประมาณ2วิแล้วค่อยๆปล่อยนะครับผม ตอนปล่อยก็หายใจเข้านะครับ ดึงก็หายใจออกนะครับ ดึงลงมาก็หายใจออก คือ เราไม่สามารถที่แบบ ให้มันลงมาแบบ ปกติ lat pull down เนี่ย มันจะต้องแบบเชิดอกแล้วก็ให้ ตัวยึดเนี่ยมันอยู่บริเวณข้างหน้านะครับผมข้างหน้าลงมาข้างหน้าใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะออกไปด้านข้างนะครับผมแต่เราก็สามารถเกร็งหรือว่าโฟกัสหลังได้เหมือนกันนะครับผมมาเริ่มกันต่อนะครับ โอเค โอเค ทำประมาณ 10 ถึง 12 ครั้งต่อเซตนะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ concentrate ในส่วนของกล้ามหลังนะครับผมใครบอกว่านอนเล่นแล้วไม่เหนื่อยนะครับผมนี่เหงื่อแตกอย่างแล้วนี้แบบว่า ตื่นเต้นไงไม่ได้อัดคลิปนาน ยังไงเนี่ย <laughs> ผมมีคลิปอะไรใหม่ๆผมก็จะมาลงให้เพื่อนดูนะครับผมยังไงใครสนใจในส่วนของตัวยางยืดเนี่ยก็ไปดูในเพจ Teepafit ได้นะครับผมยางยืดออกกำลังกายนะครับแล้วก็เรียนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าเกิด ชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย